ท่านผู้การเรียกตัวให้ไปช่วยเสริมกำลังที่แนวชายแดน พรุ่งนี้เช้าเตรียมตัวออกเดินทาง
จดหมายคำสั่งราชการถูกนำมาวางบนโต๊ะด้วยมือของเจ้าหน้าที่ในเครื่องแบบ พงษ์เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหันไปมองแสงจันทร์ที่นั่งกอดลูกแน่น ใบหน้าเต็มไปด้วยความกังวล
มันไม่นานหรอกจัน แค่2-3 อาทิตย์ พอเรื่องมันสงบ ฉันก็กลับมา
พงษ์กอดภรรยาแน่น ลูกสาวเล็กๆ จ้องเขาด้วยแววตางงๆ ไม่เข้าใจว่าออกรบหมายถึงอะไร รุ่งเช้า พงษ์ออกเดินทางพร้อมกระเป๋าใบเดียว และใจที่หนักอึ้ง หลายวันผ่านไป หลายสัปดาห์ล่วงเลย ข่าวจากพงษ์เงียบหายไปอย่างไร้ร่องรอย แสงจันทร์พยายามติดต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ขอข่าวคราวสามี แต่กลับได้รับคำตอบสั้นๆ ซ้ำๆ
ยังไม่สามารถให้ข้อมูลได้ เป็นพื้นที่ปฏิบัติการ ไม่อนุญาตให้เปิดเผย เขายังอยู่ในภารกิจ
นานเข้าหัวใจของแสงจันทร์ก็เริ่มร้อนรุ่ม ความกลัวค่อยๆ คืบคลาน กระทั่งเย็นวันหนึ่ง ขณะที่เธอกำลังต้มน้ำอาบให้มะลิ เสียงเคาะประตูเบาๆดังขึ้นจากหน้าบ้าน เธอล้างมือ รีบเดินออกไปเปิดประตู และสิ่งที่เห็นทำให้หัวใจเธอแทบหยุดเต้น ชายหนุ่มรูปร่างซูบผอม เสื้อผ้าเก่าโทรม สะพายกระเป๋าใบเดิมกลับมายืนอยู่หน้าบ้าน ใบหน้าซีดขาว ดวงตาคล้ำลึกอย่างคนอดนอนมาหลายวัน
จัน ฉันกลับมาแล้ว
เสียงของเขาสั่นเครือ ทั้งอ่อนแรงและหิวโหย แสงจันทร์อ้าปากจะถาม แต่กลับโผเข้าไปกอดเขาทันที น้ำตาไหลด้วยความดีใจ ไม่แม้จะคิดถามอะไรเกี่ยวกับข่าวลือ ข่าวร้าย หรือความเงียบที่ผ่านมาหลายเดือน
คุณผอมมาก คุณหายไปไหนมา
ที่ชายแดน เขาไม่ส่งเสบียงเลย ฉันต้องเอาตัวรอดเอง บางวันไม่มีอะไรให้กินเลยจริงๆ
เขาเบียดตัวเข้ามาในบ้าน หิวกระหายทุกอย่างทั้งข้าว น้ำ และความอบอุ่น แสงจันทร์จัดการให้เขาอาบน้ำ เปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ และในคืนนั้น ทั้งครอบครัวก็ได้นอนกอดกันอีกครั้ง เสียงหัวเราะของมะลิกลับมาอีกครั้งในบ้านหลังนั้น แต่ในขณะเดียวกัน